ไปดูคอมพิวเตอร์ควอนตัมของจีนกันบ้างนะคะ นักวิทยาศาสตร์จีนประกาศความสำเร็จให้กับคอมพิวเตอร์ควอนตัม 2 รุ่นค่ะ ที่มีชื่อว่า Zuchongzhi 2 กับ Jiuzhang 2 นะคะ เป็นคอมพิวเตอร์ควอนตัมที่มีประสิทธิภาพสูงมากๆ แบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน แถมรุ่น Jiuzhang 2 เนี่ยเขาก็เป็นครั้งแรกที่มีการใช้อนุภาคของแสงหรือว่าโฟตอนในระบบด้วยนะคะ ก็ก่อนหน้านี้เราอาจจะเคยเห็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือจะมีประสิทธิภาพดีกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งชิปใหม่ทางจากจีนอย่าง Zuchongzhi 2 นะคะ ผู้พัฒนาบอกว่ามันมีประสิทธิภาพมากกว่า Google Sycamore ซะอีกถึง 1 ล้านเท่า แล้วก็เร็วกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์อย่างที่ดาวบอกไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือเร็วที่สุดในโลก ณ ตอนนี้เนี่ยถึง 10 ล้านเท่าเลยค่ะ
ตัวฉงชิ่ง2นะครับเป็นรุ่นต่อยอดจากรุ่นเดิมนะฮะก็เป็นรุ่นที่พัฒนามาจากรุ่นต้นแบบตัวแรกเมื่อ3เดือนก่อนมีความสามารถในการรันแล้วก็คำนวณการคิดเลขที่มีความซับซ้อนมากกว่าที่
ค่ะ อืม
Google Sycamore ทำได้1ล้านเท่านะ
อืมค่ะ
ส่วน Jiuzhang 2อันนี้เป็นการประกาศเปิดตัวพร้อมกันเป็นคอมพิวเตอร์ควอนตัมตัวแรกที่มีการนำเอาอนุภาคแสงนะอนุภาคแสงนะหรือโฟตอนเนี่ยมาใช้งาน
ค่ะ
ก็เป็นคอมพิวเตอร์ควอนตัมแบบ เฉพาะทางมากๆ สามารถจะคำนวณอะไรต่างๆได้อย่างจำกัด
อืม
แต่ก็คำนวณได้เร็วมากๆด้วยนะครับ เร็วกว่าคอมพิวเตอร์ควอนตัมทั่วไป 100 sextillion โอ้โฮ
อื
sextillion แปลว่าอะไรครับ
ม
มี1นำหน้าแล้วตามด้วย 0 23ตัว
<chuckles> โอ้โฮ
คิดดูแล้วกันว่ามันละเอียดขนาดไหน ความสามารถในการคำนวณคำสั่งที่คอมพิวเตอร์ปกติใช้เวลา 30 ล้านปี แต่เครื่องนี้เสี้ยววินาทีทำได้ โอ้โฮนี่